ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาปิดปีออกงบกันค่ะ ไปที่เมนูป้อนนะคะ กดที่ 1 ค่ะ ไปเมนูพิมพ์ค่ะ เลือก 8 นะคะ บัญชี เลือก 3 ค่ะ พิมพ์งบทดลอง เลือก 4 ค่ะ ทั้งปีต้นปีปัจจุบันนะคะ กด Enter 1 ครั้งค่ะ เลือกพิมพ์ทุกรายการนะคะ กดโอเคค่ะ เลือกเงินสดนะคะ เลือกต้นทุนการผลิตนะคะ กดโอเคค่ะ เลือกวันที่นะคะ ใส่วันที่ของเรานะคะ กดโอเคค่ะ